ก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนนะครับผมวันนี้กระผมก็จะมารีวิวอีเวนต์ประจำวันอังคารที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2559 โอ้ อีเวนต์ลูกเต่ามานะครับโอ้โหลูกเต่าเคโรโรอีบ้ากูจะมีปัญญาซื้อไหมเนี่ย มึงบ้าทองไม่มี โอ้ไม่เป็นไรครับผม จุดเด่นก็คือ อยู่ที่จี้เครื่องรางนะครับจี้ธงคิตตันกับจี้ดูดคิตตันนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาแล้วกันว่ามันรวมได้จริงหรือไม่จริงครับผมเป็นอะไรที่รวมได้จริงครับไม่เป็นข้อ เอ้ยอยากได้ธงเว้ยเฮ้ย เอาธง A ไปบวก7ไปรวมกันอะไรก็ได้ โอเคครับผมถ้าได้เดี๋ยวผมอ่านประกาศก่อนแป๊บหนึ่งประกาศคงยังไม่มาใช่ไหมผมคิดอย่างนั้นแหละมาแล้วเว้ย ธงคิตตันใช่ไหม61ถึง75นะครับซึ่งไอ้นี่15ถึง22ซึ่งได้อะไรได้แต่ละอย่างก็ได้ครั้งละ100อย่างละ100นะครับก็ถ้าเป็น S ก็อย่างละ100เท่านั้น100ต่ออย่างหนึ่งนะไม่ใช่2อย่าง200นะ โอเคงั้นผมไปเปิดนี่ก่อนแล้วกัน ไม่เจออะไรในท่ามกลางสายฝนนะครับ โอเคครับผมจะลงไปข้างล่างแล้วกันเพราะว่าเครื่องรางผมค่อนข้างเยอะในระดับเลยทีเดียวก็ว่าได้ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมได้ในจักรวาล3กลภพ เดี๋ยวผมต้องลงไปดูข้างล่างก่อนนะครับ นี่เจอแล้วมาไป ธงไม่มีนะผมไม่รู้ว่าในกล่องดองมีป่ะนะ วะ ไม่มีนะไม่เจอวี่แวว โอเคไม่เจอนะครับ ไม่เจอนะครับ ไม่เจอครับ ไม่เจอครับ อือหือ บ้าเลย ทำไมข้างหลังผมมันเต็มอยู่เรื่อยเลยวะ มาต่อกันเลยนะครับซึ่ง <laughs> ผมต้องขายการ์ดใช่ไหม เฮ้ยขายเครื่องรางใช่ไหม อันที่จริงผมก็ไม่เต็มใจที่จะขายเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆโอเคได้6ครั้งใช่ไหม ผมอัปเกรดทิ้งเลยแล้วกันผมอยากอัปเกรดนี่ด้วย ใช่ใจจริงผมอยากอัปเกรดนะ โอเคครับผมน่าจะติดมั้งแหละไม่ติดก็เหี้ยเกินไปแล้วโอ้โห โหดร้ายวะโหดร้าย โอเคครับผม100,000อัพไป ส้นตีนอันนี้สึกอัปเกรดติด2โอเคครับตะเกียงผมเอาไว้ใช้ในการแข่งนะครับผมอัพไปอย่างนั้นแหละ ไหนอะไร S บวก S บวกนะครับรางวัลภารกิจเหรอผมยังไม่รู้เลยว่ามันได้ มงกุฎ พระพุทธเลิศล่านะครับอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้มุกล้วนๆ ขอบอกเลยว่าที่ผมหายไปนี่ผม ถ้าหาไม่ได้ก็ต้องสุ่มนะ ต้องสุ่มเลยนะมันไม่ใช่มียากนะมันการสุ่ม ผมจะ บอกวิธีหาคร่าวๆแล้วกัน ไอ้บ้า A บวกต้องการ A เว้ย ไม่มีนะครับยังไม่เจอวิแววยังไม่มีวิแววว่าจะเจอ ไม่เจอเว้ย ไปไหนหมด เคยเอาจริงดิเพื่อน แปลนคิดตันก็มาเว้ยเฮ้ยแปลนธรรมดาก็มา ขออีกรอบเถอะ เฮ้ยเอาจริงดิ มันน่าจะหาได้นี่นะครับ โอ้ยเต็มอีกแล้ว ยอมเกรดทิ้งไปบ้างครับผมจะอัปเกรดทิ้งเหรอถ้าอัปเกรดทิ้งจะอัปเกรดนี่แล้วกัน อัปเกรดไอ้ด้านของไอ้นี่ดีกว่านะครับ ผมคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบทิ้งข้างล่าง A นะมันดูเหมือนไร้ค่าไปหน่อย โอเคครับผมจัดไป เอาพัดกับไอ้นี่ละกันถอยหลังดีปะ ไม่ดีละมั้งวิดีโอกีตาร์เนี่ย นั่นไงมีคนด่าอยู่ชัวร์3 อันโอเคอยู่นะ โอเคสำเร็จง่ายอยู่ ไม่มีอะไรยากนะสำหรับผม เราไม่ต้องการ หมวกเก่าเก็บไว้ก่อนช่วยน้ำชาจำเป็นอยู่ ไอ้ที่ตีซอมบี้เนี่ยไม่ต้องการ โอเคครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปจับไปดูอีกหน่อยแล้วกัน ยังไงก็อีเวนต์นี้ไม่อยากเสียเพชรเท่าไหร่ อีเวนต์นี้ไม่อยากเสียเพชรเท่าไหร่ครับ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องกลับเข้าไปใหม่ครับ หาได้จากการสุ่มหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเฮ้ยเจออะไรนี่กล่องอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวลืมกล่องอันดับรวม ไม่มีครับผมว่ามันไม่มีนะ ได้ไอ้เฮียนี่มาได้ไอ้นี่เอ้ยขอโทษนะที่พูดคำหยาบได้นี่มาอันหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนแล้วกัน ว่ามันคืออะไร ได้ธงคิตันมาอีกอันหนึ่งแล้วนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมต้องไปดูอีกตามเคย โอเคผมไปดูกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูด้วย สะสมครบ3อันเราถึงจะแลกไอ้นี่ได้อ๋อ ใช่แล้วถ้าเกิดเราเอาไปรวมเนี่ยมันจะได้ S บวกไหม ถ้าให้เลือกระหว่างธงอะไอ้ที่ดูดนะผมเลือกไอ อ๋อ A A อ๋อ A กับ A รวมอะไรก็ได้นะครับ A รวมกับอะไรก็ได้นะครับใช่ไหมล่ะ เปลี่ยนไปเลย ผมไม่สนใจนะว่าเป็น A มาอัพผมอัพเต็มเลยนะครับโอเคนะ เฮ้ยไม่ได้เว้ย บ้าไปแล้ว โอ้ต้องไปสุ่มไอ้นี่มาอีกอันนึงครับเพื่ออัพโอ้ เหนื่อยจุงเบย โอเคครับผมอัพเกรดนี่แล้วกัน รวมถ้ารวมเหรอผมเลือกใช่ปะ ผมเลือกธงแล้วกันเพราะผมจะเอาไอ้นี่เพื่ออาจจะได้เป็นเดียคิตันนะ โอเคครับผมไปเลย ผมจะเอาสักอันสองอันแล้วกัน รวมไปเลย อีเวนต์นะ ไอ้นี่มานะครับเดี๋ยวผมรวมอีกอันก็ได้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมรวมอีกอันแล้วกัน จีกูไปไหนหมด โอเคครับผมขอย้ายมีอะไรนะอะไรเลยนะครับ โอเคป่ะจัดไป อ้าวได้นี่มาอีกอันหนึ่งบ้าไปแล้ว โอเคครับงั้นผมไปนี่ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปสุ่มคลิปรีวิวอีเวนต์ผมก็ไม่อยากให้มันเนิ่นนานนะ ผมก็ไม่อยากให้มันเนิ่นนานอย่างที่รู้กันแต่มันเนิ่นนานมันจะไม่ดี มันนานเกินไปบางทีมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ หวยออกหวยออกก็มาครับผมจังหวะนี้นะครับผมขอบอกเลยว่าผมจะต้องเลื่อนลงไปช่องผมต้องขายการ์ดเอ็นแล้วใช่ไหม ไม่นึกเลยว่าวันนี้มันจะมาถึงผมโอ๊ยเหี้ยมดกัดขอโทษครับ ขอโทษจริงๆนะขอโทษจากใจถ้าหากพูดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้พูดคำไพเราะเสนาะหูของท่านผู้ชมผู้ฟังเท่าไหร่ เอาไปหยิบไป มึงจะมาทำไมเยอะแยะวันนี้เฮ้ย เยอะเกินไปนะบางที มันเยอะเกินไปนะบางทีผมก็รู้สึกว่ามันไม่ดีละ มันเยอะเกินไปนะ ที่อยากให้มาไม่มาผมจะอัปเกรดธงอีกตามเคยนะครับ เอาไปอะไรก็ได้ครับผมขอแค่จี้อัพก็พอใจละเพราะผมมีจี้ที่จะรวมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อัปเกรดลูกเต่าที่ผมมาซื้อที่หลังครับผมเดี๋ยวผมต้องเก็บตังค์ซื้อโอ้โห ผมไม่ได้เก็บตังค์ไปซื้อลูกเต่าเลยนะเนี่ย พูดเป็นเล่น ไอ้บวกเลยใจเย็นไอ้พวก โอ้โหได้อีกแล้วไอ้บ้า ไม่เอาเยอะจังวะ มันเยอะไปนะบางทีอะผมว่ามันเยอะไปนะ อีเวนต์นี้มันไม่น่ายากนะสำหรับผมในความคิดผมมันไม่น่าเป็นอะไรที่เป็นไอ้ยะผมต้องการไอ้สิ่งนี้อยู่มานานแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหผมได้ของดีครับผม ไม่ขยายดิ ผมได้ของดีนะครับไอ้สิ่งนั้นผมต้องการมานานแล้วครับ ผมต้องการธนูเพื่อไปเล่นดาบผจญภัยและผมก็ได้สมใจนะครับ อีเวนต์นี้ถึงผมจะไม่ได้พวกเครื่องรางอีเวนต์ผมก็ดีใจที่ได้ ช่างเถอะ ไป ลงไปเลยครับผมอย่าไปซีเรียส เอากระจกแล้วกัน ค้อนเหรอ ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่นะค้อนอะผมไม่อยากได้ค้อนเท่าไหร่ ก็ ลงมา3อันมาแลกได้ใช่ไหม ไหนดูสิมีนี่3อันใช่ไหม ถ้าเกิดเรารวมเหรอเราได้หมวกแปนเอ้ยนี่ไม่มีเรามีละเอาเป็นว่าผมจะไปแลกนั่นมาแล้วกัน ไหนดูหน่อยสิ แลกมาเลย หายไปปะจะหายไป โอเคครับผมอยากได้ธงนะครับ ไป ไอ้นี่ไม่สำคัญนะสำหรับผม มันไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ แล้วอยู่ตามช่องปะนี่ไงใช่เลย ไป ทำเงินกันช่วงนี้ขาดแคลนเงินอย่างมากครับ จะไม่หายไปโอเคได้อยู่ จะไม่หายไปโอเคได้อยู่ครับ ซึ่งผมต้องการ อัปเกรดนะครับอัปเกรดไปรับแม่งทั้งหมดเลย นี่ครับผม อัพไปเต็มที่จัดไปจัดเต็ม จะนักจะเต็มไปเลยนะครับจังหวะนี้ จะเป็นการลงครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมจะไม่เอาอะไรแล้วจังหวะนี้ อึบไป อึบ โอ เอาจริงเลยเนี่ยเพื่อน เอาจริงเหรอเพื่อนให้ไอ้นี่กูมาสองอันเลยนะ มึงให้นั่นกูมาก็ได้นะความจริงกับเพื่อน เอาอีกสักรอบแล้วกันนะครับผมจะไปหาเครื่องรางอีเวนต์อีกสักรอบ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวอีเวนต์ที่นานพอสมควรเลยแหละผมอัดมาตั้งแต่10 นาทีกว่าไปแล้ว ขออะไร ขอธงหน่อยเฮ้อะผมอยากได้ธงนะ จริงๆผมอยาก อย่างน้อยผมก็อยากได้ลุ้นในนั่นอะ ลุ้นไอ้เครื่องราง ได้นี่มาก็ดีนะ ผมจะไปอัปเกรดนั่นรวมอีกสักรอบแล้วกัน ช่างแม่งไปเลย ไอ้บัวมาทำไม ความจริงไม่สมควรที่จะมาใช่ไหม ธงไปไหนหมด ไอ้บวกแล้วมันหาย ไอ้บวกขอร้องเป็น A ได้ไหมที่อยากได้ไม่มากันละ โอเคครับผม ผมยังไม่ได้ซักผ้าเลยนะเนี่ย ผมยังไม่ได้ซักผ้าเลยบอกตรง ไอ้เหี้ยนี่ออกบ่อยเลยขอโทษครับพูดคำหยาบไปแล้วผมนี่เป็นโรคจิตนะชอบพูดคำหยาบทั้งที่รู้ว่าเขาห้ามพูดคำหยาบ ขอไอ้นั่นอีกอันแล้วกัน อือหือแล้วนี่อะไรเนี่ย เอาจริงดิงั้นผมจะรวมมันนี่หน่อยแล้วกัน ผมจะเอาไอ้เซียวเซียวนี่ไปรวมหน่อยแล้วกันผมจะต้องขายใช่ไหม อ่ะขายก็ขายวะ ขายปะ ถ้าผมขายแล้วผมจะขายพวกไอ้ตัว เวล25สัก1ตัวแล้วกัน2ตัว3ตัวไปจัดไป โรซ่าอยู่ในอัลบั้มอีก อะไรอยู่ในอัลบั้มโอเคจะบอกเลยว่า ผมไม่มีนี่นะครับ ไม่มีตังค์ที่ใช้ในการอัพนะครับผม ไปเลย โอเคครับ ซึ่งก็น่าจะพอแล้วมั้ง ไม่พอผมคงจะต้องจบแล้วล่ะเพราะรวมมา4คู่แล้วเฮ้ยรวมมา3คู่แล้วใจจริงผมอยากได้กล่องบินคิตันครับเพราะว่าผมไม่มีกล่องบินคิตัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไป อัปเดตดูกันแล้วกัน โอเค ไป รวมไป มีหลายคู่ครับผมไม่ต้องกลัว โอ้ไกด์ 31% รวมอีกสักครู่แล้วกัน โอเคนะ ไม่ว่าผมนะครับ ไม่ว่าผมใจง่ายนะครับ ผมชอบรวมอ่ะ มันนุกดีอะการรวมเป็นเครื่องราง เอาจริงดิเฮ้ย ทองหนึ่งกับไม่พอเลยเหรอ ทองหนึ่งกับไม่พอเลยเนี่ย เอาเป็นว่าผมไปขายการ์ดไปบวกกับใบกัน โอเคขายไป10 ใบ ไม่นึกไม่ฝันว่าวันหนึ่งจะมาขายการ์ดเพื่อเอาทองไปใช้ในการอัปเกรดการ์ดนะ ผมก็เคยทำมาแล้วนี่ว่า ไม่น่าเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับผมนะ เป็นว่าผมโหลดเป็นคู่สุดท้ายแล้วกันนะครับ โอเคครับผม เอาเป็นว่าผมจะไปรวม เดี๋ยวผมต้องภาวนาก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโต นั่นไกด์เหมือนเดิม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวบายไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นคลิปรีวิวอีเวนต์ใช่ไหมก็ไม่อยากให้มันเนิ่นนานเท่าไหร่สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอสุ่มอีกสักอันอะผมเป็นคนที่ติดใจอะไรต้องสุ่มอะสุ่มไม่ได้อะเออมันต้องสุ่มไว้เฮ้ยมันต้องได้สักอันเหรอวะความจริงอะ ถ้าไม่ได้ผมสุ่มทุกเซตเลยนะ สุ่มไม่เลยมันใช่สุ่มสองอันนะครับสุ่มไปมันจะได้อะไรป่ะเนี่ยผมดูนะครับ สุ่มไปก็ไม่ได้อะไรมากมายครับ โอเคครับผม การสุ่มนะผมไม่แนะนำนะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้อะไรคุ้มค่าเท่าที่ควรเท่าไหร่นะ ทีนี้ผมต้องขอตัวบายไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าหากชอบก็ฝากกดถูกใจกดติดตามกันด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ